ตอนนี้ผมอยู่ที่ วัดอรุณราชวรารามในค่ำคืนของ
ถวาย มาลอยกระทงนี่แหละนะ ไม่มาตั้งกี่ปีสุโขทัยแล้วนะก็เลยเนี่ยนะมาถึงพวกเราเลยถือว่าโอ้นานไม่รู้จะนานยังไงแล้วนะมันเป็นเกิดสมัยสุโขทัยสุราษฎร์ธานีนะที่นี่เขาสนุกมากนะที่จังหวัดสุโขทัยก็คือใครไปเที่ยวนะ
ลอยกระทงนะฮะ บรรยากาศวันนี้คน เต็มพื้นที่ ก็จะแออัดกันเหมือนเดิมนะฮะ
เทียนเผาไฟเล่น ความสนุกสนานเยอะแยะเลยถึงนี่นะเป็นอุทยานเลยเป็นป่าเป็นธรรมชาติมากนะ
สุดท้ายนะ
เวลานี้นะ
ติดตามได้ที่ไหนไม่รู้ <laughs> ทุกช่องทาง
ดูเหมือนว่าจะมีดนตรีสดด้วยนะครับเนี่ย
ตามหาได้นะคะ แวะกันไปได้แล้วกันเนาะ ยังไงก็ฝากกันด้วยสำหรับบางกอกนะคะบางกอก River Festival นะคะ 2020 ของเรา ปีนี้หนึ่งครั้งนะคะที่จะทำให้ทุกคนมีความสุข แล้วก็อบอวลไปด้วยสิ่งดีๆแบบนี้และสถานที่ที่ดีๆแบบนี้ด้วยนะคะ สุดท้ายอีกนิดนึงเพลงแล้วกันนะคะวันนี้ขอบคุณมากมีโอกาสก็ขอให้เราได้เจอกันอีกเรื่อยๆเนาะเจอที่ไหนก็ทักได้นะ อยู่คนเดียวได้บ้างแล้ว ฟังเพลงเดิมได้นิดหน่อย เปิดรูปดูได้เล็กน้อย ค่อยๆดีขึ้นทุกวัน เมื่อคืนนอนไม่ฝันร้าย หยุดร้องไห้ได้แล้วบางวัน แอบดีขึ้นมาแล้วบ้าง แต่ยังคิดถึงเธอทุกนาที
ตอนนี้ผมอยู่กับกระทงนะฮะ เดี๋ยวผมจะเอาไปลอยที่แม่น้ำเจ้าพระยานะครับผม ถ้าเราดูดีๆตรงไอคอนสยามจะมีจุดพลุนะครับผม โอ้มันสวยงามใช้ได้นะครับเนี่ย โชคดีจริงๆนะครับที่ผมมาที่วัดอรุณในวันนี้ ตรงจังหวะอย่างยิ่งเลยนะครับผม
ดูพลุ ดูพลุ มาดูพลุ
สำหรับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สำหรับการลอยกระทงนะฮะ สังเกตได้ว่าเขาจะมีรอกที่เอาไว้ใช้ในการหย่อนกระทงลงไปนะฮะ สังเกตได้ว่าคนจะเยอะค่อนข้างมาก บรรยากาศค่อนข้างหนาแน่นเลยทีเดียว เอาละนะครับ ตอนนี้ผมจุดไฟบนกระทงของผมเรียบร้อยแล้ว ในวันนี้ผมจะขออธิษฐานว่า ขอให้ผมได้ มีชีวิตที่ดีขึ้น การงานหน้าที่มั่นคงขึ้น รวมไปถึง ขอให้ได้เจอคนที่ใช่เร็วๆนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้ผมได้ทำการลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะพาเดินชมแถวนี้กันนะครับ
เสียงปรบมือดังๆให้กับ
ตอนนี้ผมได้ทำการลอยกระทงเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็พาเดินเที่ยวครบแล้ว เดี๋ยวผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
Come back, be with me. I just wanna behold you. Time to say goodbye. You to your love again. Missing you.